ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot_mint569 กันนะคะทุกคน วันนี้ค่ะเรามาในหัวข้อ Pick a Number นะคะทุกคน Pick a card ค่ะทุกคน คุณตั้งใจเลือกนะคะ อันนี้เป็นข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณนะคะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณค่ะ นะคะ อันนี้เป็นกองที่1ค่ะทุกคนนะคะ และอันนี้เป็นกองที่2นะคะ คุณเลือกนะคะทุกคนว่าคุณจะเลือกกองที่1นะคะ หรือว่ากองที่2ค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนที่เลือก กองแรกนะคะทุกคน อันนี้เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดใบแรกให้ดูก่อนนะคะทุกคนอันนี้ไว้เป็น คำแนะนำตอนท้ายนะคะทุกคน คุณได้คำว่าจอยค่ะทุกคนหมายเลข47นะคะสำหรับคนที่เลือกหมายเลข1กองที่1นะคะทุกคนช่วงนี้นะคะ คุณพยายามที่จะบางคนอาจจะเคร่งเครียดกับการงานการใช้ชีวิตมากเกินไปในช่วงเวลานี้บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกให้คุณ enjoy life นะคะทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะสิ่งใดที่คุณทำแล้วมันทุกข์คุณก็พยายามที่จะปล่อยวางหรือว่าปล่อยอะไรบางอย่างไปนะคะหรือว่าปล่อยภาระอะไรบางอย่างที่มันทำให้ตัวคุณรู้สึกเครียดรู้สึก วิตกกังวลนะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาใช้ไพ่ทาโร่กันนะคะทุกคน เพื่อดูข้อความนะคะจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะถึงคุณนะคะ ท่านมีข้อความใด อยากจะสื่อสารกับพวกคุณที่เลือกกองที่1นะคะ นอกจากที่ ท่านอยากให้พวกคุณ ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะท่านมีอะไรอยากจะบอกคุณอีกนะคะ สามเหรียญค่ะทุกคนในเรื่องของการที่คุณจะทำงานเนาะการทำงานอะไรบางอย่างมันจะต้องมีการต่อยอดมีการสื่อสารมีการเจรจามีการต่อรองอะไรบางอย่างนะคะซึ่งตัวเองสามารถทำได้นะคะทุกคนแล้วก็ให้คุณพยายามหา ในเรื่องของ บุคคลนะคะที่ จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ทีมของคุณทีมที่คอยช่วยเหลือคุณในยามที่คุณตกทุกข์ได้ยากนะคะแล้วก็ คุณอาจจะได้หรือว่าเร็วๆนี้คุณจะได้อาจจะได้ partner ที่ดีก็ได้นะคะทุกคน partner ที่คอยส่งเสริมคุณนะคะไปใน ทิศทางที่ดี การต่อยอดธุรกิจก็ได้บางคนอาจจะมีการขยายแฟรนไชส์นะคะมีการ ต่อเติมธุรกิจอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนนะคะทุกคน ไพ่ใบต่อไป The Empress นะคะ บางคนอาจจะมีงานที่บ้านด้วยทำธุรกิจส่วนตัวด้วยหรือว่าทำงานพิเศษแล้วก็งานประจำควบคู่กันไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ คุณเป็นคนที่มี ความสามารถที่ดีแล้วก็เป็นคนคนหนึ่งที่ รักแล้วก็ ชอบที่จะช่วยเหลือ take care ดูแลผู้อื่นนะคะ ตัวเองจะเหนื่อยไม่เป็นไรเลย แต่ว่าคุณมีในความคุณลักษณะของความเป็นแม่อยู่ในตัวสูงนะคะ ก็คืออยากดูแลทุกคนอยากที่จะ ให้ทุกคนอยู่สบาย ตัวคุณเองจะทำงานเหนื่อยหรือว่าหนักแค่ไหนก็โอเค นะคะ คุณชอบที่จะเห็นคนอื่น happy มีความสุขอะทุกคน เนาะ นะคะ 2ถ้วยค่ะ ช่วงนี้คุณจะอาจจะอยู่ในสภาวะการที่คุณจะต้องมีการเลือกหรือว่าตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของปรับอะไรบางอย่างในการใช้ชีวิตของคุณให้มันมี ความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น บางทีคุณอาจจะได้ partner ที่คอย support งานคุณ ให้ไปในถึงจุดที่คุณวาดหวังเอาไว้ว่าคุณอยากจะไปถึงในระดับไหน นะคะ คนที่คอยช่วยเหลือคุณ partner ที่ดี คู่หูที่ดีนะคะ คู่ชีวิตที่ดีนะคะ จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็ความ มันจะเป็นความอุดมสมบูรณ์ในการใช้ชีวิตของคุณนะคะ เนาะ The Magician ค่ะ คุณเป็นคนคนหนึ่งที่มีความฉลาด มีไหวพริบที่ดีนะคะ เวลาคุณจะเลือกหรือว่าตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ย คุณมักที่จะคิดไตร่ตรองอย่างถ้วนทีแล้วว่า มันมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรนะคะ บางคนนี่เรียกว่ามีเซนส์ที่ดี สัญชาตญาณที่ดีนะคะ บางคนเป็นนักประดิษฐ์คิดค้นค้นคว้าอะไรบางอย่าง เป็นคนคนหนึ่งที่สามารถที่จะสื่อสารกับ เทวดาประจำตัวหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองของคุณได้ เวลาในแต่ละวัน ถ้าเกิดว่าคุณจะเจอเรื่องร้ายแรงอะไรใดๆก็แล้วแต่ คุณมักที่จะได้ทรายหรือว่า สัญญาณเตือน ไซเรนสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างจากเบื้องบนที่เขาส่งมาให้กับคุณนะคะ พยายามที่จะ พยายามที่จะ present ตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดนะทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น อยากเติบโตในด้านของธุรกิจมากขึ้น ในสายงานที่คุณทำมากขึ้นนะคะ พยายาม present ตัวเองให้เยอะๆค่ะทุกคน นะคะ 5 ดาบ ให้บางคนอาจจะมีคำเตือนให้คุณมีความระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น ให้ระวังในเรื่องของการทำงานของตัวคุณเองมากขึ้นนะคะ บางทีคุณอาจจะโดนเอาเปรียบนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะ โดนทำให้ผิดหวัง กับ พฤติกรรมอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ แล้วมันอาจจะยากที่จะสานต่อ หรือว่ายากที่จะมองหน้ากันติดในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ให้ระวังในเรื่องของการโดนเอาเปรียบนะคะ บางทีคุณอาจจะโดนจ้องมองจากศัตรูของคุณ หรือว่าจากคู่แข่งของคุณอยู่ก็ได้ 8ดาบนะคะทุกคนในเรื่องของการที่บางคนอาจจะ อยู่ในช่วงของการจมอยู่กับปัญหาอะไรบางอย่างแล้วคุณ พยายามหาทางออกแหละ พยายามหาทางออกแล้วแต่ว่า บางทีคุณก็รู้สึกว่ามัน ไม่เจอทางออกมันดูมืดมิดดูแบบ ไปไหนไม่ได้เลยเหมือนกับว่าคุณโดนตีกรอบ เป็นแบบ ทรงสี่เหลี่ยมเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่า คุณลองปรับในเรื่องของมุมมองหรือว่าลองหาคนที่เขาช่วยเหลือคุณได้จริงๆเป็น partner ที่คุณสามารถที่จะคุยทุกเรื่องคุยปัญหาทุกเรื่องกับเขาได้แล้วก็ สามารถที่จะขอคำปรึกษาขอทางออกให้กับตัวคุณเองได้เนี่ยบางคนคุณอาจจะมี partner คนคนนั้นอยู่บางคนอาจจะเป็นแม่ของคุณ เป็นแฟนของคุณก็ได้หรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของคุณก็ได้ที่เขาจะนำพาคุณออกไปจากปัญหาอะไรบางอย่างได้ที่คุณเจอมานะคะพยายามอย่าปิดกั้นตัวเองพยายามถ้าเกิดว่าคุณเกิดปัญหาจริงๆพยายามอย่าไปกลัวการร้องขอความช่วยเหลือจาก ใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่คุณรู้สึกว่าคุณเกรงใจเขาจังเลย คุณไม่อยากไปรบกวนเขาเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณลอง ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นดูคุณอาจจะพบกับทางออกของสิ่งที่คุณเจอก็ได้นะคะ เนาะ อย่าเก็บความเครียดกับตัวเองค่ะทุกคน ต่อไปสี่เหรียญเห็นไหม คุณจะต้องไม่ยึดติดกับอะไรบางอย่างเนาะคุณพยายามอย่ายึดติดกับปัญหาอย่ายึดติดกับความคิดเดิมๆที่คุณคิดว่า คุณไม่ชอบไปรบกวนใครดีกว่าอะไรเงี้ยคุณยอมลำบากเองอะไรเงี้ยค่ะเนาะ หนึ่งถ้วย สำหรับใครที่ช่วงนี้คุณการเงินของคุณค่อนข้างที่จะเก็บยากเนาะการเงินที่ค่อนข้างที่จะเก็บออมได้ยากนะคะบางคนช่วงนี้คุณอาจจะกำลังที่จะมีโชคในด้านของการงานก็ได้การเงินก็ได้นะคะ หรือว่าคุณจะได้พบกับทางออกที่คุณเจอนั้นๆนะคะแล้วมันจะนำพาคุณเนี่ย ไปสู่ chapter ใหม่ ความมีความหวังใหม่ๆ ความ happy ที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณความพึงพอใจที่มันอาจจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอาจจะเป็นในด้านของการเงินก็ได้ในด้านของความคิดการปลดล็อกความคิดอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ Page of Pentacles นะคะ บางคนอาจจะ มีการคิดที่จะเริ่มต้น ทำอะไรใหม่ๆนะคะทำอะไรใหม่ๆที่ คุณคิดว่าเนี่ยอันเนี้ยคุณอยากทำมานานแล้ว นะคะแต่ว่าตัวคุณเองยังไม่ได้เริ่มทำสักที เร็วๆนี้มันมีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นทำสิ่งนั้นนะคะ แต่ว่าให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการโดนเอาเปรียบเนาะ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นได้ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดี บางคนอาจจะไม่ได้ทำงานเป็นทำงานคนเดียวอะไรเงี้ยบางคนอาจจะต้องมีการทำงานเป็นทีม นะคะเพราะฉะนั้นทีมเวิร์กสำคัญมากค่ะทุกคน เนาะ7ถ้วย คุณลองมองโลกในแง่ดีแล้วก็คุณลองสร้างภาพในหัวของคุณว่า คุณอยากให้อนาคตของคุณเป็นยังไงคุณวางทิศทางอนาคตของคุณไว้ยังไงคุณอยากเริ่มต้นแบบไหนนะคะทุกคนมีการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่ความไม่แน่ไม่นอนเนาะบางทีสิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันมันอาจจะไม่ ได้ support ชีวิตเราได้ตลอดไปอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องหาลู่ทางหรือว่า หาการงานใหม่ๆในอนาคตก็ได้นะคะคุณลองพยายามค้นหาเส้นทางใหม่ๆที่มันเป็นตัวของคุณ เนาะ King of Swords นะคะ คุณจะมีความคิดเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นเป็นคนคนหนึ่งที่ จะมีเมื่อคุณผ่าน ประสบการณ์ชีวิตอะไรหลายๆอย่างมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะเริ่มตกตะกอนในตัวคุณทำให้คุณกลายเป็น เหมือนผิวหนังคนอะทุกคนเวลาเจออะไรเยอะๆมันก็มีความด้านมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะแล้วพอมันด้านมากยิ่งขึ้นเนี่ยเวลาเราเจอกับปัญหาหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาหาเราเนี่ยเราจะมีตัวซับแรงกระแทกได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะทุกคน อารมณ์ประมาณนั้นนะแม่หมอเปรียบเทียบเหมือนกับว่า คนที่ผ่านประสบการณ์เยอะมันยิ่ง บ่งบอกถึง วัยวุฒิอะทุกคน นะคะ10เหรียญค่ะทุกคนอันนี้ใบสุดท้ายนะคะทุกคน บางคนอาจจะวาดฝันไว้ว่าคุณอยากจะมีบ้านมีรถ มีที่ดินทำกินเป็นของตัวคุณเองนะคะ ถ้าถามว่ามันมีโอกาสที่มันจะได้ไหมมันมีโอกาสค่ะทุกคน เมื่อเรามีความคิดที่อยากมีอยากได้อยากมีเนี่ยมันก็เหมือนเป็นคล้ายๆกฎแรงดึงดูดเล็กๆแล้วค่ะ เมื่อเราวางแผนเมื่อเราลงมือทำเมื่อนั้นค่ะทุกคนมันมีโอกาสที่มันจะสำเร็จ นะคะมากกว่า 50% แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณคิดและคุณลงมือทำเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จ มากกว่า 50% แน่นอนนะคะ Three of Cups นะคะในเรื่องของข่าวดีเนาะข่าวดีนะคะ10ไม้เท้านะคะแล้วก็4ถ้วยนะคะ โอกาสดีๆนะคะโอกาสใหม่ๆ มันจะทำให้คุณเหนื่อยเลยแหละนะคะในการที่คุณอยากจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างเนี่ยคุณจะมีทั้งภาระเพิ่มขึ้นภาระในบ้านภาระนอกบ้านอะไรก็แล้วแต่ นะคะคุณจะมีความเหนื่อยแหละแต่ว่าคุณจะมีความแฮปปี้ที่เห็นคนรอบข้างคุณมีความสุข นะคะ บางคนเป็นคนรักครอบครัวนะรักพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่แนะนำอันสุดท้ายนะคะทุกคน reflection นะคะ4หมายเลข4หันกลับมา สะท้อนดู ตัวตนของคุณเองนะคะพยายามอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นพยายาม ค้นหาว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องการสิ่งใดหรือว่าตัวคุณเองเป็นคนยังไงกันแน่จริงๆแล้วคุณเป็นคนยังไงเหมาะกับงานประเภทไหนหรือว่าจริตของคุณเป็นยังไงเหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบไหนการแต่งตัวแบบไหนอะไรเงี้ยคุณพยายามสะท้อนตัวเองออกมา นอกจากที่ตัวคุณจะได้เห็นแล้วคนภายนอกจะได้เห็น real you ของคุณด้วยนะคะตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะว่าคุณเป็นคนยังไงกันแน่นะคะทุกคน เนาะ หรือว่าในการสะท้อนในเรื่องของการกระทำก็ได้นะคะทุกคนเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากให้มันเป็น แง่บวก คุณลองคิดในแง่บวกแล้วความแง่บวกที่มันออกพุ่งออกไปจากตัวคุณอะมันจะสะท้อนกลับมาหาคุณ นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับคนที่เลือกหมายเลข1ทุกท่านนะคะกองที่1นะคะทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจการดูดวงส่วนตัวสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะทุกคนแม่หมอยินดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะทุกคนคนที่เลือกหมายเลข2ค่ะ เราจะมาเปิดไพ่ใบแรกก่อนนะอีกใบหนึ่งเก็บเป็นไพ่แนะนำตอนท้ายนะคะทุกคน Promise of the Future นะคะในเรื่องของ บางคนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ ชีวิตขึ้นลงเนาะขึ้นลงขึ้นลง นะคะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะมาถึงจุดที่อยู่สูงขึ้นนะประสบการณ์อะไรบางอย่าง ทั้งความเหนื่อยทั้งความ ทรหดอดทนของคุณนะคะคุณผ่านมาได้แล้วนะคะทุกคน บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าอาจจะมีโอกาสที่คุณจะได้งานแบบที่คุณอยากจะทำตั้งแต่ตัวคุณในอดีตเนี่ยคุณพยายามมาตลอดจนถึงปัจจุบันเนี้ย บางคนจะได้รับ เขาเรียกว่าผลตอบแทนเนาะผลตอบแทนที่ตัวคุณเองมาอยู่ถึงจุด ที่คุณพอใจในปัจจุบันได้ นะคะทุกคนประมาณนั้นนะคะ คุณจะมีความรักในตัวเองมากขึ้นมีความภูมิใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะแม่หมอจะใช้ไพ่ทาโร่นะคะในการดูข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณกันที่มาเจอ ที่มาเลือกหมายเลข2นะคะ9ถ้วยค่ะทุกคน นะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงเวลาแห่ง การใช้ชีวิต ที่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วง การ บางคนเวลาถ้าเกิดว่าคุณเจอเรื่องร้ายๆมาอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่เยียวยาคุณได้ก็คือ อาหารอร่อยของกินที่อร่อยอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่า คุณกินแล้วคุณรู้สึกว่า มันช่วย บรรเทาความเหนื่อยของคุณได้ บางคนมีความชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมคะบางคนอาจจะกินหมูกระทะบางคนอาจจะกินชาบู บางคนอาจจะไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆสังสรรค์กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ10เหรียญนะคะทุกคน เร็วๆนี้มันจะมีการก้าวขึ้นหรือว่ามันจะมีการ step up ขึ้นจากชีวิตของคุณบางคนอาจจะ มีความเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไปอะค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เงินทองสุขภาพนะคะคนภายในครอบครัวคุณบางคนอาจจะมี อะไรบางอย่างเข้ามาเติมเต็มชีวิตในครอบครัวคุณให้มันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะ The Tower บางคนอาจจะต้องระวังนะคะในเรื่องของสิ่งที่ไม่คาดฝันเหตุไม่คาดฝัน บางทีอาจจะเกิดขึ้นที่บ้านของคุณก็ได้นะคะให้ระวัง ในเรื่องของ การกินด้วยก็ได้เพราะบางทีการกินที่อาจจะไม่ค่อยถูกหลักแต่ว่ามันอาจจะไปทำลายสุขภาพคุณโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณทำในทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ หรือว่า5ไม้เท้าระวังในเรื่องของคู่แข่งเนาะ คู่แข่งที่เขาอาจจะ ไม่ค่อยที่จะ ถูกชะตากับคุณเท่าไหร่อะให้ระวัง อันนี้แม่หมอเตือนนะว่าให้ระวังในเรื่องของคู่แข่งที่บางทีเขาอาจจะใส่ร้ายป้ายสีคุณอะไรเงี้ย ทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณที่แบบมีในเรื่องของคู่แข่งเยอะๆนะ Judgment แต่ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคน ในเรื่องของถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปยุ่งหรือว่าไม่ไปต่อกรกับเขาเนี่ย เขาจะได้รับสิ่งที่เขาได้ทำไปเองนะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีศัตรูมีคู่แข่งอะไรบางอย่างเนี่ย แล้วเขาพูดจาใส่ร้ายคุณหรือว่า เขาหาวิธีที่จะทำให้คุณแบบ ล้มเหลว นะคะ แต่เขาทำคุณไม่ได้นะ พอไพ่ Judgment ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณคิดดีทำดีพูดดี ศัตรูของคุณก็จะแพ้ภัยตัวเอง นะคะ สิ่งไม่ดีจะสะท้อนกลับไปสู่ศัตรูของคุณเอง แต่ถ้าในตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าคุณไป เบียดเบียนเขาไปว่าเขาไปใส่ความเขาอะไรเงี้ย อันนี้ก็มีสิทธิ์ที่ว่าตัวคุณเองก็จะได้รับ ผลกรรมนั้นเช่นเดียวกันเนาะ Wheel of Fortune ค่ะ ในเรื่องของโชคชะตาอะไรบางอย่างเนาะ บางคนช่วงนี้คุณอาจจะ มีเซนส์แบบ ปุ๊บปั๊บรับโชคอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเหมือนกับว่า อยู่ๆคุณก็รู้สึกว่าคุณมีเซนส์เกี่ยวกับเชื่อมต่อกับโลกวิญญาณ อะไรบางอย่าง บางคนอาจจะเห็นวิญญาณเจ้าที่ อาจจะเห็นเป็นเงาก็ได้ ในรูปแบบเงา ในรูปแบบเสียง ในรูปแบบของกลิ่น ได้หมดเลยนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ให้อาจจะต้องระวังในเรื่องของพื้นที่ของคุณแบบไฟไหม้ที่ของคุณหรือว่าในเรื่องของ อัคคีภัย นะคะ ให้ระวังนะคะทุกคน ยิ่งถ้าเกิดว่าใครทำเกี่ยวกับเกษตรกรรมนะคะ ถ้ามีคนเฝ้าไว้จะดีนะทุกคนนะ 1ถ้วยนะคะ ข่าวดีๆนะคะ โชคลาภดีๆนะคะ อุ๊ยคล้ายๆอันแรก 5ดาบ นะคะ 5ดาบนี่คือให้ระวังใน เรื่องของการโดน อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในด้านการงานหรือว่าในด้านการเงินอะไรบางอย่างของคุณนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการโดนหลอก โดนเอาเปรียบ โดนโกงนะคะ 1ไม้ 1ถ้วยกับ1ไม้ ขอโทษค่ะ 1ถ้วยกับ1ไม้แล้วก็5ดาบ การเริ่มต้นอะไรบางอย่างนะคะ ให้คุณพยายาม ตรวจตราดูให้ดี เช็คดูให้ดี ข้อมูลของ ของที่ที่คุณจะลงทุนสมมติคุณอยากจะลงทุนในเรื่องของอสังหา คุณจะต้องมีการเช็คประวัติของ สิ่งที่คุณอยากจะไปลงทุนนั้นนะคะ เช็คให้ดีเพราะโอกาสที่คุณอาจจะโดนหลอกก็มีเหมือนกัน หรือว่าบางคนอาจจะไม่โดนหลอกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บางคนอาจจะได้เริ่มต้นทำอะไร ใหม่ๆ ที่ตัวคุณเองอาจจะยังไม่เคยได้ทำมาก่อน ใครที่อยากจะทำเกี่ยวกับอสังหา ก็มีสิทธิ์ที่คุณจะทำได้ แต่มันจะต้องมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณจะต้อง ให้ความระมัดระวังนะคะ ให้ความใส่ใจมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในเรื่องของเอกสารสัญญา หรือว่าในตัวของบุคคลเองก็ตามนะคะ 7ไม้เท้าคุณมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจที่ดีเนอะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำมากๆนะคะ แล้วก็ คุณจะมีความเชื่อในแบบของคุณว่า คุณทำได้ คุณจะต้องทำได้ แล้วคุณจะไม่เลิกนะ จนกว่าคุณจะทำสิ่งนั้นสำเร็จนะคะ Nine of Wands เนี่ย ก็คือ สั่งลุยเลยนะคะ ลุยเลย ถึงมันจะเป็นไฟก็แล้วแต่ ถึงรู้ว่ามันจะร้อน หรือว่ารู้ว่า ตัวคุณเองอาจจะได้รับบาดเจ็บ แต่ว่าเป้าหมายของคุณ คุณอยากทำ แล้วคุณก็จะไปเลยนะคะ King of Pentacles นะ เมื่อคุณมีเป้าหมายแล้ว คุณพร้อมที่จะพุ่งชน พุ่งชนอันนี้หมายถึงพุ่งชนอย่างมีเป้าหมาย พุ่งชนอย่างมีแผน มีชั้นเชิงนะทุกคน พอยนี้เป็น King of Pentacles ในเรื่องของเป็นนักคิด เป็นนักวางแผน เป็นนักบริหาร เป็นนักจัดการบุคลากร นักจัดการคน เป็นคนคนหนึ่งที่มีความฉลาดมากๆ แล้วก็เป็นคนคนหนึ่งที่ เป็นที่น่าเคารพนับถือนะคะ บางคนอาจจะเป็นเจ้าของงาน เจ้าของกิจการ คุณอาจจะอยากขยายแฟรนไชส์ก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นเจ้าของ ตึกให้เช่า เจ้าของพื้นที่ให้เช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ใต้สำรับนะคะ มี The Sun Queen of Swords Two of Wands ในเรื่องของ การคิดการตัดสินใจอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะมีเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ การเดินทางนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ย จะมีในเรื่องของความ ความเป็นนักสู้อยู่ในตัวทุกคน เป็นคนที่มี สายเลือดนักสู้อยู่ในตัว สู้เพื่อให้ตัวเอง ประสบความสำเร็จ สู้เพื่อ ให้ตัวคุณเองก้าวไปข้างหน้า สู้เพื่อ ความมีชื่อเสียงในอนาคตของคุณนะคะ สู้เพื่ออนาคตของคุณ แล้วก็ สู้เพื่อคนข้างหลังของคุณด้วยนะคะ บางคนเนี่ยเรียกได้ว่าลำบากแต่เด็ก แต่ก็สามารถที่จะ ผ่านมาได้นะคะ ด้วยตัวคุณเองนะคะ บางทีคติของคุณก็คือ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะ แต่มันจะมีช่วงที่คุณจะต้องมีการคิดการตัดสินใจอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวข้องกับการศึกษา เกี่ยวข้องกับ การทำงาน การใช้ชีวิตนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานในแวดวงของนักแสดง ดารา เอกต้า นะคะ นักเขียนบทละคร นักดนตรี นักแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เรียกได้ว่าคุณแบบใช้ชีวิตอย่างโชคโชนมาตั้งแต่เด็ก บางคนทำงานตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็โตขึ้นมาเนี่ย นะคะ เรียกว่าใช้ชีวิตโดยแท้จริงอะค่ะทุกคนนะ ต่อไปนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นไพ่พระพิฆเนศที่เป็นไพ่แนะนำนะคะ คุณได้ Insight นะคะ อันนี้เป็น ดวงตาที่3 Third Eye นะคะ ในเรื่องของ บางคนรู้นะว่า ตัวคุณเองเนี่ย ต้องการสิ่งใด บางคนอย่างที่บอกว่า บางคนคุณเป็นคนที่มีเซนส์ที่ดี เนาะ เป็นคนที่มีเซนส์ที่ดี แล้วก็ เรียกได้ว่ามี บางคนอาจจะมีของเก่าติดตัวมาในเรื่องของ บางคนอาจจะเป็นโอโซที่เรียกได้ว่ามี การ สะสมแต้มบุญมาแล้วหลายภพหลายชาติ แล้วมันทำให้ตัวคุณเองเนี่ย สมมุติว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่นั่งสมาธิแล้วมันสามารถที่จะไปได้เร็วกว่าคนอื่น บางคน สวดมนต์แล้วก็สามารถทำให้ตัวเองแบบ มีสมาธิ มีพลังกายพลังใจได้ดีกว่าคนอื่น บางคนอาจจะ ทำสมาธิแล้วสามารถนิ่งได้เร็วกว่าคนอื่นๆ อันนี้อาจจะเป็นผลจาก การที่คุณปฏิบัติมาแล้วหลายชาติอะไรอย่างนี้ก็ได้ มันส่งผลทำให้ตัวคุณเองมี มุมมองในชีวิต ที่มันไม่เหมือน สมมุติว่าคุณอายุ 16 มุมมองการใช้ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนคนอายุ 16 มันจะเหมือนคนอายุ 50 60 อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตัวคุณอาจจะอายุแค่ สมมติคนอายุ 30 40 แต่ว่าคุณมีความคิดที่ สามารถที่จะละสังขารจากโลกนี้ไปได้เลยอะไรเงี้ยนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีมุมมองประมาณนั้น มุมมองที่ มันไม่ได้ใช่อยู่ในโลก 3D อ่ะทุกคนนะคะ เป็นมุมมองที่มัน ลึกซึ้งกว่านั้น บางคนอาจจะอ่านใจคนออก อ่านสถานการณ์ออก เป็นคนที่มีความฉลาด แต่บางทีมันอยู่ที่ว่าตัวคุณจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับคนที่เลือกหมายเลข2ค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่เลือกหมายเลข2ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจการดูดวงส่วนตัว สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะทุกคนแม่หมอยินดีมากๆเลย คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย